อ่าครับก็มาต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นการสอนการเข้าเกมนะครับ อ่าอันดับแรกนะครับ ให้คุณเลือกเกมที่จะเล่นมาก่อนนะครับ ซึ่งเกมที่จะเล่นก็ อยู่หน้านี้นะครับ หรือจะเปิดมาตรงนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งแถบภาษาจีนตรงนี้ทั้งหมดนะครับ จะเป็นเกมเล่นได้ทั้งหมดเลย อ่าครับนี่ จะเป็นเกมหมดเลยนะครับแถบนี้ ซึ่งบางอันเป็นของ วี ไอ พี นะครับ เราก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ที่เป็นตัว V นะครับ อ่ะ รอนิดนึงนะครับ เน็ต อืดวันนี้ อ่ะ วิธีการเข้าเกมนะครับ อ่ะในเมื่อกดเลือกเกมที่เราจะเล่นแล้วนะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ อันแรกเลย อ่ะ กดเข้าไป อ่านะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้มา ซึ่งบางครั้งห้องตรงนี้นะครับ มันก็จะเต็ม ซึ่งมันจะให้เรารอคิวอยู่นะครับ ตรงนี้ ให้เรากดอันนี้ไปนะครับ อ่ะ กดเข้าไป แล้วมันก็จะเด้งเข้าเกมนะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ถ้ามันเป็นสีเหลืองก็กดได้เลย อ่ะ ไปแล้ว อ่ะ นะครับ วิธีการเข้ามันก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ เข้าแล้ว ซึ่งหลายๆคนก็มีปัญหานะครับ ซึ่งเข้าเกมไม่ได้เลย หรือ อาจจะเข้าตัวแอปไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งก็ วิธีแก้ก็จะอยู่ในปักหมุดนะครับ ใครที่ไม่รู้จริงๆก็สามารถ ทักแชทมาหาผมได้นะครับ อ่าโอเคครับ วันนี้ก็ ต่อไปก็เดี๋ยวจะสอนวิธีการตั้งค่านะครับ ให้ตัวเกมไหลลื่นขึ้นนะครับ อ่าวันนี้ก็ขอบคุณครับ